ยูนิตชลาลาย ถือเป็นยูนิตหนึ่งที่รวบรวม member ที่อายุเยอะของ BNK48 ไว้ด้วยกัน ซึ่งปัจจุบันยูนิตนี้มีทั้งหมด 5 คน คือ แก้ว น้ำหนึ่ง ตาหวาน อ่อน และเนย ซึ่งทั้ง 5 คนก็มี character ที่แตกต่างกันไป แต่เมื่อรวมตัวกันเป็นชลาลาย ก็ถือว่าเป็นยูนิตที่มีความสดใส และเข้ากันได้อย่างดีลงตัวเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแก้วครูสอนเปียโนของวง ที่ดูนับวันจะยิ่งเด็กลงไปทุกที น้ำหนึ่งสาวโบ๊ะบะ ที่หน้าตาเหมือนนางงาม แต่ก็ดูโบ๊ะบะสุดๆ ตาหวานแม่ว่านกัปตันประจำวงที่ภายหลังได้ขึ้นมาเป็นกัปตันทีม N5 อ่อนสาวน้อยขี้อ้อนที่มีดีทั้งการออกแบบและการแสดง และเนยคนเคยอายที่น่ารักสดใสและยิ่งนับวันจะยิ่งโตเป็นสาวมากขึ้นไปอีก ยูนิตชลาลายแต่เดิมนั้นมี 6 คน ซึ่งรวมถึงแจนอดีตสมาชิกด้วย แต่เมื่อแจนออกจาก BNK48 ไปจึงทำให้ชลาลายเหลือ 5 คน แต่ถึงแม้จะเหลือ 5 คน แต่ความสนิทสนมของพวกเธอก็ยังไม่เสื่อมคลายเลยทีเดียว โดยในปัจจุบันก็ได้ติดเซมบัสึเพลงต่างๆ เกือบทุกเพลงของ BNK48 ในเพลงหลัก และพวกเธอก็ได้เป็น center กันเกือบทุกคนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นออนในเพลง River น้ำหนึ่งในเพลง High Tension เนยในเพลงคิมิวะเมโลดี้และตาหวานในเพลงนามิดะเซอร์ไพรส์ซึ่งเหลือแค่เพียงพี่แก้วเท่านั้นที่ยังไม่ใช่เป็น center เพลงหลักหรือเพลงรอง แต่ก็เห็นได้ชัดว่าแต่ละคนทุ่มเททำผลงานอย่างเต็มที่ และโดยเฉพาะในเดือนธันวาคมปีนี้ก็มีโปรเจกต์พิเศษนั่นคือแฟนมีตชลาลาย ซึ่งหลายคนเรียกร้องให้มีกันมานานมากพอสมควร จนกระทั่งได้มาจัดในช่วงหลังสถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลาย งานนี้ก็เป็นโอกาสดีที่แฟนคลับ จะได้ใกล้ชิดกับ 5 คนในชลาลายมากขึ้น ซึ่งจัดไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง ยูนิตชลาลายเป็นยูนิตที่แฟนคลับก็รักมากถึงขนาดมีกลุ่มแฟนคลับโดยเฉพาะเลย นอกจากนี้ ทุกคนยังเคยแสดงผลงานภาพยนตร์มาแล้วทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นน้องออนในภาพยนตร์เรื่องแอปวอลแอปชนแอป และรวมถึงชลาลายอีก 4 คนอย่างแก้ว ตาหวาน น้ำหนึ่ง และเนยก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องไทบ้าน XBNK48 จากใจผู้สาวคนนี้ ก็นอกจากนั้นก็ยังมีผลงานหลาย ๆ อย่างที่ทำร่วมกัน และเห็นได้ชัดว่าน้องๆในยูนิตชายนั้นเป็นยูนิตที่น่ารักมากแต่ละคน ซึ่งแทนเป็นเหมือนสัตว์แต่ละชนิด เช่น พี่แก้วแทนตัวเองเป็นสุนัขคอกี้ น้องน้ำหนึ่งเป็นหมี น้องตาหวานเป็นตัวนาค น้องออนเป็นแมวน้ำ และน้องเนยเป็นกบนั่นเอง ยิ่งเวลาผ่านไปยิ่ง BNK48 รุ่นหนึ่งใกล้จะหมดสัญญา และหลายคนจะไม่เรายังไม่รู้ว่าจะต่อสัญญาหรือเปล่า แต่เราก็ต้องมาดูกันว่า ยิ่งพวกเธออยู่วง BNK48 มายาวนานเกือบ 5 ปี พวกเธอก็ยิ่งสนิทกันมาก และความสนิทสนมนี้จะผูกพันเรื่อยไปอย่างไร ก็ต้องมาติดตามกันต่อไป และในวันพรุ่งนี้เราจะมาดูกันครับว่า เหตุการณ์สำคัญแห่งปี 2021 หลาย ๆ เหตุการณ์นั้น มีเหตุการณ์ใดเป็นเหตุการณ์สำคัญบ้างของปี 2021 ที่เราอยากจะรวบรวมให้ทุกคนได้รับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณมากครับ และก็สวัสดีครับ